ธรรมะออิสระนะครับ ใครก็ตามไม่ว่าลูกศิษย์ที่มาปลดล็อกกับอาจารย์วิทย์ หรือผู้ที่แอบมาฟังอาจารย์วิทย์ไม่ได้เข้ามาโดยตรง อ่า ผมบอกเลย บางคนเนี่ยที่ผมปลดล็อกไปเห็นความไม่หลุดออกจากความมีไปเห็นความไม่มี และประมาทในธรรมไม่เป็นมรรค พอประมาทในธรรม ก็ไปหลงกับความรู้ นะฮะ ทีนี้มันก็กลับเข้าไปสู่จุดเดิมไปสร้าง มานะทิฏฐิ มันทำลาย ขบวนการพวกนี้ไม่ได้เพราะมันไม่เดินมรรคต่อไป ดันไปหลงกับความรู้เพราะองค์ธรรมมันจะผุดขึ้นมาเต็มไปหมดไปหลงกับความรู้ นะครับ มันก็เลยไม่เห็นตัวเองทีเนี้ย เออ นี่แหละมันมีอยู่แค่นี้แหละ พอเห็นความไม่มีหลุดออกจากความมีหอยความไม่มีคิดว่าตัวเองจบถ้าจบจริงๆมันจะหมดความรู้ นะฮะมันจะไม่รู้อะไรเลยมันจะโง่ๆคนหนึ่งองค์ธรรมทั้งหลายมันจะหายไป มันจะไม่อยากสอนใครเพราะไม่รู้จะเอาอะไรไปสอน อ่าก็จะยกให้อาจารย์ออิสระเท่านั้นผู้ตรัสรู้ธรรมผู้เรียบเรียงปรุงแต่งมันขึ้นมาจากองค์การองค์ความรู้ที่ตรัสรู้ออกมาเนี่ย นะฮะมันไม่ได้ออกมาจากความจำสิ่งเหล่านี้มันต้องปรากฏขึ้นมาสำหรับผู้มีบารมีเท่านั้นที่จะมา ชี้ทางสว่างให้สัตว์โลกเท่านั้นเพราะฉะนั้นพวกนั้นไม่มีสถานะที่จะมาสอนยิ่งเป็นลูกศิษย์ออิสระตอนเนี้ย แล้วคนที่ฟังออิสระไปไปเห็นความไม่มีหลุดออกจากความมีแต่ทำลายความมีไม่ได้หลงเข้าไปในความมีเหมือนเดิมไปยึดเอาความรู้ อืม นะครับพอไปเห็นความไม่มีหลุดออกจากความมีใน ใน ขันธ์แต่มโนมันไม่ได้ดับทีเดียวอ่ะไอตัวอัตตาตัวเนี้ย มันไปขอบเอาความรู้มันก็เลยกลับมามีตัวตนอีกเหมือนเดิมก็เลยไม่หลุดออกจากความมีจริงๆหลงเข้าไปในความมี ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น หลงเข้าไปใน ลาภยศสรรเสริญ หลงเข้าไปในตัณหาอุปทานอยากจะสอนธรรมะ รู้ไปหมด นะฮะนั่นแหละที่มันที่มันเป็นกันอยู่นะครับ ผมต้องบอกไอ้เรื่องเหล่านี้ คนเหล่านี้ก็เลยหลง หลงไปหมด นะครับ หลงรู้หลงคิดหลงจิตหลงธรรมนะฮะ กลายเป็นโอตาย นั่นแหละครับ หลงกันอยู่อย่างเงี้ย
ท้ายก็ไม่พ้นเกิดพ้นตาย
ก็สุดท้ายมันก็ อัตตาเต็มเหมือนเดิมทีนี้อาจารย์เตือนอะไรมันจะไม่ฟัง พอผมออกมา อ่ามาพูดว่าพวกคนถ่อยพวกมึงอะก๊อปกูไปมันก็ยังไม่รู้ตัวนั่นน่ะมันคิดว่าธรรมะเป็นสากล ใครก็รู้ได้นะฮะ นั่นแหละ พวกเนี้ย พอมันเห็นความไม่มี ฟังอาจารย์จนเห็นความไม่มีปลดเราเห็นความไม่มีหลุดออกจากความมีชั่วขณะ แต่เดินมรรคไม่เป็นเดินมรรคต่อไม่ได้ไปหลงความรู้เพราะว่า อะไรรู้ไหมหนึ่ง มันทำลายกิเลสสามตัวไม่ได้โลภะโทสะโมหะ นะครับมันมีความ โลภอยู่ในจิตใจอยู่อะ เมื่อมันไม่เป็นมรรคเดินต่อมันก็ขัดเกลาไม่ได้องค์ธรรมมันก็หลอกมาครอบเนี่ยเขาเรียกว่าพุทธจำแรง นะครับพอครอบแล้วก็เสร็จเลยทีเนี้ย ก็หลงเข้าไปในองค์ความรู้นั่นน่ะออกไม่ได้แต่ความรู้มันครอบไว้อะ อ่ามันครอบอัตตาตัวตนไว้เนี่ยเก่งเนี่ยถือดีอวดดีอวดเก่งหาเล่ห์เหลี่ยมที่จะนั่นอยากจะสอนเขาบางคนมันหลงไม่คนละแบบนะฮะ ไอ้คนอยู่กับอาจารย์มันหลงเพื่อจะหาลาภสักการะ ไอ้คนออกไปจากอาจารย์พยายามออกไปออกอย่างอยากไปตั้งตัวสอนธรรมะแต่พอเวลามันออกไปมันก็อยากตั้งตนเป็นอาจารย์พวกเนี้ย เพราะมัน มันพอมีความรู้แล้วอ่ะเขาเรียกว่ามันฟุ้งซ่านมันคันปากถ้ามันไม่ได้พูดไม่ได้สอนคนยังไม่ได้เลยพวกเนี้ยมันไอ้มโนตัวเนี้ย มันดิ้นรนแสวงหาเพื่อต้องการ สอนต้องการ พูดธรรมะ พวกเนี้ยสังเกตได้ตั้งแต่ไอ้ กำมลไอ้แอนไอ้ลุงชาญโอ้ยหลายๆคนอ่ะมารวมมาหมดเลยไอ้น่ะไอ้กันไอ้นอง อืม ไอ้ อะไรว่าไอ้ ไอ้ลาวไอ้เด็กลาวอ่ะจนมาล่าสุดก็ จิ๊บจิ๊บอ่ะอืมนั่นแหละฮะ หลงกันหมดเลย เออ ทีนี้ห่างไกลห่างไกลอาจารย์ไม่เห็นไม่เห็นตัวเองแล้วทีเนี้ย เริ่มเอาความรู้นั้นมาอวดดีอวดเก่งรู้ไปหมด เพราะมันรู้ละเอียดไงตัวเนี้ยมันยิ่งปรุงอยู่ในองค์ความรู้นะ มันยิ่งสร้างอัตตาตัวตนเพิ่มขึ้นไปอีกพอกพูนเข้าไปอีกทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนเก่งอวดดีอะไรเนี่ยเวลากูไปด่ากูไปเตือนเนี่ยแม่งไม่สะดุ้งแล้วไอ้ตัวเนี้ย ยิงยโส <laughs> โอเค จบแค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวต้องออกไปแล้วอาบน้ำเสร็จเนี่ยยังถ่ายบ้าคนหนูเลยนะ อืมเดี๋ยวทำคลิปมี เดี๋ยวลืมเว้ย พอมันมันมาแล้วก็ทำไปเตือนสติ พวกที่แอบมาฟังผมอะ แล้วก็ลูกศิษย์ อย่าคิดไปตั้งตัวสองเลยสิ่งที่เอาไปสอนน่ะมันก็เป็นองค์ธรรมที่อาจารย์ปรุงแต่งมาทั้งนั้นแหละพวกเธอไปเรียบเรียงเป็นในสัญญาพวกเธอเธอก็เป็นอัตตะในสัญญาก็หลงอัตตาตัวตนในความรู้นั่นแหละที่อาจารย์บอก อืมแทนที่จะกลับมาวกดูตัวเองว่าเราทำอะไรลงไปบ้างเราหลงอะไรเป้าหมายของเราคือการหลุดพ้นการออกจากความเป็นตัวตน อืม ทำไมลืมเป้าหมายแรกแล้วกลับไปหลงกับความรู้ที่อาจารย์พูดอาจารย์มอบให้ โอ้ยมอบให้เพื่อจะให้เห็นตัวเองเพื่อขัดเกลาตัวเองแต่ก็โดนกิเลสลากไปกินอีก เวรกรรม เออน่าสมเพชคนเหล่านี้ อืม คนที่ลูกศิษย์คนที่เข้าใจจริงๆเขาเขาเห็นจริงๆเขาก็จบด้วยตัวเองเขาปัจจตังที่ตนเขาก็หมด ความรู้ทั้งหมดไอ้เรื่ององค์ธรรมก็ถูกสลายไปแล้วเขาก็จะกลับไปใช้ชีวิตแต่ไอ้พวกความคนที่มันยังมีจิตใจหยาบช้าเนี่ยมันกลับมาหลงกับตรงนี้ ฮะ อืม
กูไม่อยาก
เมื่อวานผมก็เหนื่อยผมก็ตามเก็บงาน
ตอนแรกมากูไม่อยากเรียน
เอ่อหลายคนก็หลุดพ้นไป โอเคครับ